สวัสดีค่ะ นี่คือรายการสายตรวจภาษา รับหน้าที่เป็นศูนย์กลางข้อมูลในการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง หากคุณผู้ชมท่านใดพบการใช้คำในภาษาไทยที่ชวนให้สงสัยหรือสับสน ขอให้แจ้งเข้ามาที่รายการ หรือส่งผ่านมาทางแฟนเพจของรายการเราก็ได้ค่ะ วันนี้คุณอีทจากจังหวัดชุมพร อยากให้ทางสถาบันช่วยไขข้อสงสัย ยินดีมากๆเลยค่ะคุณอีททีมสายตรวจภาษาพร้อมลงพื้นที่ปฏิบัติงานแล้ว ไปพบกับคุณอีทกันเลยค่ะ
ผมสงสัยคำว่าสาบขายบ้านเดี่ยวริมทะเลสาบ ทะเลสาบนี้ปอปลาจากที่ผมรู้ก็คือบอยไม้ ตกลงแล้ว คำว่าทะเลสาบเนี่ย ใช้บอใบไม้หรือปอปลา
เราไปถามคนส่วนใหญ่กันดูนะคะ เขาคิดว่าทะเลสาบสะกดแบบไหนถึงจะถูกต้อง
อย่างนี้ครับทะเลสาบ ก็จำได้ว่าปกติก็เขียนมาอย่างนี้มาตลอด
ค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ทะเลสาบนั่นแหละสะกดด้วยบอใบไม้ครับ
ปอปลาไม่ใช่แน่เพราะปอปลาต้องเป็นแบบว่าแนวแบบ สยองอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคำสาปอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าบอใบไม้นะ
ต้องบอใบไม้ใช่ไหมคะ
บอใบไม้ใช่ไหมคะ
บอใบไม้ค่ะ
คำว่าทะเลสาบ สาบต้องสะกดด้วยบอใบไม้นะคะ จึงจะมีความหมายว่าห้วงน้ำใหญ่ที่มีแผ่นดินล้อมรอบ มีสองชนิดคือ ทะเลสาบน้ำเค็ม และทะเลสาบน้ำจืด ผู้ใช้อาจจะสับสนกับคำว่าสาบที่ใช้ปอปลาสะกด ซึ่งหมายถึงแช่งให้เป็นไปต่างๆ
ที่ถูกต้องเป็นบอใบไม้ เห็นไหมอย่างที่พี่เข้าใจรายการคุณดีมาก ขอบคุณครับ
มากค่ะ
และขอมอบพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช 2554 ไว้ให้ศึกษาค้นคว้าข้อมูลต่อไปค่ะ หากคนในสังคมไทยยังคงใช้ภาษาไทยเขียนภาษาไทยกันอย่างผิดๆ และไม่คิดใส่ใจที่จะใช้กันอย่างถูกต้อง ภาษาที่สวยงามก็คงต้องเลือนหายไปในไม่ช้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ